เย้ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ มีความสุขมากๆค่ะกับการที่อยู่มองช้างคาเฟ่นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้มองช้างคาเฟ่นะคะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเติบโตยิ่งขึ้นไป แล้วก็มีลูกค้าแบบล้นหลามยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ขอให้มองช้างคาเฟ่ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อย่างนี้ทุก ทุกทีไปครับ
ผมก็ขอให้มองช้างคาเฟ่นะครับ มีเจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับ ก็ขอให้ ทั้งผู้บริหารแล้วก็ทีมงานนะครับ มีแต่ความสุขนะครับผมก็เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปเลยครับ I love มองช้างคาเฟ่ครับ
ก็ขอให้มองช้างคาเฟ่นะมีลูกค้าเยอะๆ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่คอย support มองช้างคาเฟ่นะคะ ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีมองช้างคาเฟ่ในวันนี้ แล้วก็ขอให้มองช้างคาเฟ่เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พนักงานทุกคนทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้คุณแม่ปุริมปัชชยคำนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้มีมองช้างในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สันวันครบรอบ5 ปีมองช้างคาเฟ่ ขอบคุณค่ะ ขอให้อยู่แบบนี้ตลอดไปแล้วก็ลูกค้าเยอะๆนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขออวยพรนะครับ ให้มองช้างคาเฟ่นะครับ อยู่คู่กับ คนไทยและนักท่องเที่ยวแบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ มีโชว์ดีๆ แบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสที่ได้ทำงานที่นี่นะคะ ดีใจมากๆค่ะ และจะทำงานที่นี่ต่อไปให้ยาวนานที่สุดค่ะ
ค่ะก็ขอให้มองช้างคาเฟ่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไทยแล้วก็ต่างชาติได้ถึงเป็นอันดับแรก เสมอค่ะ
ก็ขอให้มองช้างคาเฟ่นะคะ มีความเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
คุณคิดว่า คุณลูกปัด ทำได้ ผมคิดว่าผมอยู่กับเขา ช่วงคาเฟ่เกิด ผมช่วยเต็มที่ มันมีหลายเรื่องที่ทุกคนไม่รู้หรอกว่า น้ำตา หลั่งไหลออกมา สู้ สู้เพื่ออะไร เพื่อช้างและสัตว์ และพนักงานทุกท่าน ที่จุกออกมาตั้ง3 ปีเรื่องโควิด สำหรับเรื่องนี้ผมขอบคุณเจ้านายผมคือคุณปุริมปัตชัยคำมาก ๆ ที่เปิดโอกาสพนักงานทุกคน ได้สร้างผลงานขึ้นมา และช่วย บริษัทขึ้นมา และ ช่วยทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเป็นมองช้างคาเฟ่